แต่คลิปอะมันห้ามใส่ไปใส่มาต้องซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเท่านั้น
เออเห็นน้ำด้วยเดี๋ยว โอเค
ว่าเดี๋ยวตรงนี้
เออให้ท่าน
ของด้วยครับมีของมาแจกครับ
ท่วมมิด
แล้วมีใครอยู่บ้านกันบ้างเนี่ย
มีกี่คนครับ
เขาออกไปข้างนอกหมดแล้วใช่ไหม
หยุดก่อน
ขอบเรือ
หยิบไปหยิบไป
เขาเขาจะมารอหลังตรงตรงโน้นตรงมุมโน้น
แย่เลย หลังไหนเนี่ย หลังไหนเหรอ
ไม่มีนะเข้าได้นะโอเคครับ
คนละอย่างฮีโร่เข้ามาด้วย
บ้านบ้านด้านในทราบข่าวแล้วใช่ไหม
ท่วมท่วมเท่าไหร่แล้วฮะ
สองเดือนได้ประมาณสองเดือน
ท่วมมาสองเดือนแล้ว
ประมาณสองเดือนค่ะ
น้ำระดับน้ำสูงเท่าไหร่ครับ
ค่ะถ้าตรงนี้ก็มิดหัวถ้าถ้าถ้าเลยไปตรงนู้นก็ประมาณเอว
ประมาณเอวเลยเนาะ
มีเอวมีหน้าอกมันมันต่างระดับกัน
แล้วแล้วลำบากลำบากขนาดไหนฮะเดี๋ยวเผื่อ
ก็ลำบากอะบ้านช่องท่วมหมดเลย
อ๋อ แล้วอยากอยากอยากได้อะไรเพิ่มไหมฮะเผื่อแจ้งข่าวไปยังทางการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้จะอยากได้อะไรก็ก็อยากได้ความช่วยเหลืออย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับโชคดีครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ป้าเออวันเกิดน้องไปแจกเขาไม่นี่
น้องชาวผักไห่อยุธยาชาวบางบานครับ
กลางเลยกลางบนของ
การมามอบของในครั้งนี้ครับ จุดประสงค์เป็นอย่างไรแล้วก็มาจากไหนบ้างครับ
ครับก็ต้องขอบคุณและก็ทีมงานคณะที่มาวันนี้มีท่านอดิศรชัยคุปต์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีแรงงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดนะผู้จัดการฟุตซอลทีมชาติไทยชุดฟุตซอลโลกลิทัวเนีย สองพันยี่สิบเอ็ด และทีมงานและก็คุณวันกล้าขวัญแก้วนายกสมาคมผู้สื่อข่าวออนไลน์ คุณแต้นะครับและคุณคุณสุดานะครับแล้วก็น้องโกแล้วก็ฝ่ายแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่สนับสนุนรายสำคัญคือฮีโร่บริษัทคิงแพ็คอินดัสเทรียลจำกัด ภายใต้ถุงขยะฮีโร่ซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะสนับสนุนในการมอบผู้ประสบอุทกภัยในวันนี้ซึ่งเขาเดือดร้อนจริงๆแถวอำเภอบากไห่อำเภอบางบานโดยเฉพาะสำนักงานอัยการสูงสุดห่วงใย พี่น้องคนที่ได้รับผลกระทบซึ่งเรามาเข้าพื้นที่โดยตรงเห็นความเดือดร้อนเห็นสายตาเขาบ่งบอกถึงความต้องการความ
ได้ครบยังครับ
ขอความช่วยเหลืออันนี้สิ่งแรกคือจุดประสงค์ของเราที่มาช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับคนที่มาทำบุญจริงๆครับ
ครบแล้วเนาะครบแล้วตามกันมา
ถุงถุงยังชีพนี่ภายในมีสิ่งของอะไรบ้างครับพี่
ของยังชีพเฉลี่ยประมาณ ห้าหกโลมีทั้งข้าวสารมีน้ำดื่มมีทั้งแปรงสีฟันมีเครื่องอุปโภคบริโภคยากันเท้าเท้ากันเท้ากัดกันกับน้ำอ่ะนะแล้วก็จะมีถุงขยะฮีโร่ซึ่งมีทุกถุงเข้าบ้านต้องการถุงขยะอย่างมากกับยากัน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 กัดน้ำอ่ะฮะกันเท้ากัดน้ำอ่ะครับ การขอให้เจริญรุ่งเรืองตายตายของป้านะ
รับของได้เลยครับเชิญเลยครับ
ขอเจริญรุ่งเรืองนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตามเข้ามา
ป้า
มาเลย
ป้า ขออนุญาตทานขนมนะ จากสำนักงานอัยการสูงสุดแล้วก็การแล้วก็ หลายคนที่ห่วงใยเรา
มามามาแล้วนะไม่ได้มาหลอก
ที่ได้ไหม
อ่า ยังได้บอกกันหมดไหม
แรงงาน ห่วงใยพวกเรานะห่วงใย
โอเคของมีนะเดี๋ยวจะไปหมู่สองต่อ